กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณี วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสแล้วก็ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ท่านมามากผมจะใช้เวลาสั้นๆ พูด3เรื่องนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องตอบ ท่านช่วยจดบันทึกที่ผมพูดไว้และไปตามดู ถ้าพูดถึงการวางยุทธศาสตร์ผมจะพูดถึงเรื่องการวางยุทธศาสตร์ซึ่งท่านเขียนไว้ ในหน้า 455 ท่านเขียนอย่างน่ารักนะครับ ท่านบอกว่าพบว่ายังมีความเสี่ยงในการบรรลุเป้าหมายตาม บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในปี 65 ก็หมายความว่าท่านยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่วางกันไว้ 5 ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง เรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับผมต้องขอเอ่ยนาม ท่านประธานในฐานะท่านเป็นนายก ยุทธศาสตร์มันต้องมีข้อมูลวางเป้าหมายว่าปัญหาเราคืออะไร ในปี 41 นะท่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ครับ ท่านนายกชวนเนี่ย มีมติออกมาว่า ป่ากับคนที่มันลุกกันไปลุกกันมาเนี่ยควรจะทำยังไงตั้งแต่ปี 41 นะฮะ เป็นมติครม.ตอนนั้นท่านเราไปดูนะฮะ20 ปีมาแล้วเนี่ย ยังทำไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะมีคนไม่เชื่อไง มีคนไม่ทำตามไง วันนี้ คณะวิสามัญเรื่องที่ดินก็ต้องยึดตรงนั้นมาดูผมพูดเรื่องนี้ทำไมอะ ไม่ใช่ชมท่านนายกชวนแต่บอกว่ายุทธศาสตร์ต้องทำอย่างนั้น นี่ผมพูดถึงหน้า 455 แล้วท่านดูดิที่ท่านเรียงลำดับมาเนี่ยมันจะบรรลุไหมถ้าหากว่า เป้าหมายหรือปัญหามันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย ผมถือว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งแต่มีการยึดอำนาจมาถึงทุกวันนี้เอกสารของราชการเนี่ยเป็นเรื่องเสมือนจริงทั้งสิ้น ใครทำเรื่องเสมือนจริงให้ใกล้เคียงความจริงที่สุดคนนั้นเป็นคนดี และสรุปทุกครั้งอย่างเดียวกันหมดเลย เป็นข้าวหลามเขาว่าหนังสือแบบข้าวหลามกอกในกระบอกแล้วเผามาก็เป็นรูปอย่างนั้น ท่านครับ จะพูดเรื่องต่อไป หน้า 407 ที่เป็นเรื่องของข้อ 21 เรื่องการทุจริต ผมก็ต้องกล่าวถึงท่านชวนอีก เพราะในสมัยท่านเนี่ยนะ มีการออกกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างฉบับหนึ่งผมจำชื่อกฎหมายไม่ค่อยแม่น แต่ผมเห็นผู้ลงนามเป็นท่านชวน มาตรา 12 ฮะ พูดชัด ใครก็ตาม ที่ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย เกิดความไม่เที่ยงธรรมติดคุกฮะ จัดซื้อจัดจ้างติดตามไม่เที่ยงเกิดการจัดซื้อจ้างที่ไม่เที่ยงธรรมติดคุก เป็นเหตุแห่งการเขียนกฎหมายต่อมา คสช.เนี่ยมีสนช.แต่สนช.ทำหน้าที่สสและสวแต่ไม่ใช่สสและสวผมอดหัวเราะไม่ได้ถ้าคุณไม่ใช่สสและสวจริงเนี่ย คุณตรากฎหมายได้ยังไง การตรากฎหมายจะต้องเป็นรัฐสภาที่ทำหน้าที่เหมือนกันกินเงินเดือนเหมือนกันมีตำแหน่งเหมือนกันคุณก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในฐานะสสและสวเหมือนกันพอคุณอยากเป็นองค์กรอิสระคุณบอกว่าไม่ใช่ คุณไม่ใช่คุณทำไม่ใช่นักกฎหมายของรัฐบาลและนักกฎหมายของประเทศกลุ่มหนึ่งคิดอย่างนี้ผมไม่คิดอย่างนี้ ผมคิดว่าทุกคนต้องเสมอกันทางกฎหมายตรงนี้ไม่มีถูกไม่ผิดครับท่านประธานครับ เป็นความเห็นทางกฎหมายเท่ากันฮะ ต่อไปนี้ผมจะพูดเรื่อง ทุจริต และผมกล่าวถึงกฎหมายที่ท่านชวนพูดไว้เนี่ย ท่านกรรมการครับ ท่านบริหารกำกับดูแลรัฐบาลนะฮะ ผมนี่ถามเล่นๆไม่ต้องตอบผมนะฮะ นี่เป็นเอกสารงบประมาณท่านครับ เล่มนี้นะฮะ ปีนี้ มันมีการวิเคราะห์ทางกฎหมายด้วยข้อ 1.1 ฮะท่านกรรมการครับผมท่านประธานผมเรียนผ่านท่านประธานยังท่านกรรมการนะครับข้อ 1.1 เนี่ย พูดว่าการจัดทำงบประมาณของรัฐเนี่ยต้องสอดคล้อง ตามยุทธศาสตร์ชาติเห็นไหมฮะ แล้วในกฎหมายบอกว่าจะทำงบประมาณเนี่ย ทางเศรษฐกิจงบประมาณต้องไม่น้อยกว่า20ได้กรุณาให้ 20.3 ผมจะพูดในข้อ1และข้อ2เนี่ยท่านผมจำข้อไม่ได้ ในกฎหมายในหนังสือฉบับนี้นะครับ บอกว่าการป้องกันประเทศใช้ 6.6% กับความมั่นคงภายในซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ 6.3% สองงานนี้13กว่า เกือบจะ 13% ผมพูดทำไมอะ คณะกรรมการยุทธศาสตร์คุณไม่ดูเลยครับ 20.3% จะพัฒนาให้มันมีรายได้ปกครองป้องกันประเทศล้มละลาย แต่มั่นคงไปเท่าไหร่ ท่านไม่มีความเห็นเลยเหรอครับ เพราะท่านมีอำนาจตามกฎหมายถ้าพลเรือนปกครองประเทศนี้ท่านเสนอความเห็นไปผมว่าถูกปลดไปแล้วหลายหลายครั้งแล้วหลายรัฐบาลแล้วเพราะท่านมีอำนาจตามกฎหมายที่เขียนไว้อย่างชัดเจน ยิ่งกว่าปปช.อีก แต่นี่เป็นทหารท่านเลยไม่แบะไม่ทำ ผมกล่าวหาหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมคิดเห็นอย่างนี้ ท่านครับ เอาเรื่องที่ท่านควบคุมไม่ได้ กฎหมายวิธีการงบประมาณเปลี่ยนใหม่หมดกฎหมายวินัยการเงินการคลังเขียนใหม่หมด ท่านกำกับดูแลได้หมด มีกฎหมายบังคับแต่กฎหมายในปี 60 อีกฉบับหนึ่งท่านเขียนไว้นะฮะท่านจดไว้นะครับพรบจัดซื้อจัดจ้าง และบริหารพัสดุภาครัฐ เขียนใหม่ฮะ มีกี่มาตราผมจำไม่ได้ แต่ในมาตรา 5 เนี่ย เขียนชัด เขียนว่าให้กระทรวงการคลัง มีอำนาจในการออกระเบียบเพื่อให้กฎหมายนี้ เป็นจริงในการบริหารสัญญาไม่ให้ใครโกงไม่ให้ใครทุจริต ผมพูดเรื่องนี้เพราะท่านพูดเรื่องทุจริตไว้ในหน้า 407 ตั้งหลายหน้า ท่านดูฮะจุดนี้ท่านไม่ได้คุม มีกรมบัญชีกลางคุมราคากลาง ถ้าโต๊ะนี้ห้องนี้ มีเท่าไหร่เนี่ยแล้ว เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ราคากลางต้องรับผิดชอบแต่ไม่มีผมขอเวลาอีก1 นาทีท่านประธานครับ ผมจะบอกให้ท่านว่าคณะกรรมการชุดนี้กฎหมายฉบับนี้ในมาตรา 27 ตั้งกรรมการวินิจฉัย ข้อกฎหมายที่เขียนไว้เนี่ยข้อระเบียบที่เขียนไว้ถึง223 ข้อเนี่ย ว่ามันขัดหรือแย้งกันยังไงมันจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย ในมาตรา 27 มีอำนาจตามมาตรา 29 ครับ ผมจะจบอย่างนี้นะท่าน ท่านจดไว้นะครับในวันที่ 27 มีนาคม 63 คณะกรรมการชุดนี้ ได้ออกระเบียบขึ้นมา ว่าโครงการต่างๆเกี่ยวกับโควิดเนี่ยไม่ว่าวงเงินเท่าไหร่ ท่านฟังให้ดีนะฮะให้ถือเป็นความจำเป็นเร่งด่วนหมด ไม่ต้องทำตามกฎ ไม่ต้องทำตามกฎหมายอะไรเลยคือ e-bidding ไม่ต้องทำ ท่านไหวไหมครับ ท่านไม่เห็นอะไรเลยเหรือครับ ท่านไปดูนะฮะ ออกโดยใครครับออกภายใต้ของคณะกรรมการที่มีปลัดกระทรวง การคลังเป็นคนดูแล วันที่ 31 สำทับโดยอธิบดีอีกบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำแล้วสุดท้ายมันน่าตกใจตรงไหนฮะจะต้องทำไปจนกว่าจะมีการยกเลิก พระราชบัญญัติปกครองประเทศโดยในสถานการณ์ฉุกเฉิน ท่านครับนี่แหละท่านพูดถึงทุจริตแล้วไม่ดูตรงนี้ได้ไงมันมาจากไหนฮะ ท่านชวนเขียนไว้ในมาตรา 12 เนี่ยในกฎหมายเดิมเนี่ยบังคับเสร็จ แล้วก็ออกรองรับว่าที่นี่ต้องป้องกันตามท่านชวนบอกนะต้อง e-bidding อันนี้บอกว่าไม่ต้องทำ ผมไม่สบายใจฮะ มาตราพอต่อมานะมีนาใน63นะสุดท้ายท่านครับ เมษา24 เมษา63ออกอีกฉบับหนึ่งท่านไปดู คณะกรรมการนี้สามารถยกเลิกกฎหมายได้มีที่ไหนฮะ ท่านไปอ่านดูนะฮะแล้วท่านไม่ทำงานเนี่ย สังคมจะวิพากษ์วิจารณ์ท่าน ผมมีเรื่องพูดมากแต่ผมพูดเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ